อะไรครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้เฮียหนุ่ยจากสวนทุเรียน ไร่ภูคิงสวนทุเรียนลาวาเขาใหญ่นะครับ วันนี้จะ มาทำการใส่ปุ๋ย อันนี้คือเป็นปุ๋ยสูตร สิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับ กับทุเรียนที่เพิ่งปลูกใหม่ ได้ต้นนี้ผมปลูกได้ประมาณ ยี่สิบ วัน หลังจากปลูก ยี่สิบ วันเราจะมาดูตรงนี้ครับอ่ามาครับ นี่ครับ ยอดเขาจะเดินแล้วนะครับ แสดงว่าระบบรากเขาเดินแล้วนะครับ พอเราเห็นยอดเดินแบบนี้นะครับเราก็จะทำการให้ให้ปุ๋ยนะครับอันนี้ คือปุ๋ยนะครับ ให้ปุ๋ยประมาณประมาณนี้พอนะฮะ นะประมาณหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เวลาให้ผมจะให้อย่างนี้ครับ ให้ โรยตามนี้ครับ ไม่ให้ติดโคนนะฮะก็คือให้ให้ขอบขอบเข่งนี้เลยเพราะเดี๋ยวปุ๋ยจะกระจายเข้าเองนะอันนี้วันที่อ่าสาม วันที่สามนะครับ เดือนอ่า ตุลาอ่าวันที่สี่โทษทีฮะวันที่สี่นะครับทำงานลืมวันลืมเดือนลืมปีเลยนะฮะ ผมปลูกไว้ที่ร้านทุเรียนอ่าร้าน ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊เล็กที่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราปลูกลงเข่งนะฮะไว้ ให้ลูกค้าได้ดูทั้งหมดสี่ต้นเดี๋ยวเรามาตามดูกันอีกนะอันนี้คือต้น หนึ่งต้นนะครับ ทั้งหมดที่ปลูกพร้อมกันเลยนะครับ นะฮะปลูกพร้อมกันเลย ครับ นะครับนี่ก็เหมือนกันครับนี่ฮะจะดูว่ารากเขาเดินแล้วครับ ทุเรียนถ้าเราปลูกใหม่นะฮะประมาณสักอ่ายี่สิบวัน นะฮะเขาก็จะเริ่มรากเขาก็จะเริ่มเดินแล้วก็ อ่ายอดเขาก็จะออกนะฮะพอยอดออกเราถึงเริ่มให้ปุ๋ยฮะนี่ฮะ ผมจะให้ปุ๋ยตามนี้นะครับให้ตามต้นพวกนี้เลยโปกหญ้าโปกฟางเอาไว้ ต้นที่สองนะครับ แล้วมาต้นที่สาม เหมือนกันครับ รากออกเหมือนกัน นะฮะยอดออกรากเดินยอดออกนะครับเราก็ทำการให้ปุ๋ยแต่อย่าให้เยอะนะให้น้อยๆแล้วให้ห่างๆนะครับ อ่ามาต้นนี้ นี่ครับ นี่ฮะ ยอดเดินแล้วนะครับ ยอดเดินแล้วยอดเดินแล้วนะครับก็ทำการให้ปุ๋ยนะครับก็เดี๋ยวจะอ่ามาอัปเดตให้ดูวันนี้วันที่สี่นะฮะตุลาแล้วประมาณอีกอ่าสิบห้าวันเดี๋ยวผมจะมาถ่าย ให้ดูความเปลี่ยนแปลงของการให้ปุ๋ยนะฮะ นะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าหากเห็นว่าคลิปมีประโยชน์นะครับขอบพระคุณครับ